วันนี้เรามากับพรานตั๊ก วิถีอีสาน อีสานอินดี้ แมงตะกี้ แมงตะกร้านะครับ <laughs> หันหน้ามาดูนายพราน เดี๋ยวจะลงยูทูบไปพร้อมหมดเลยนี่ นายพรานนะครับ นายพรานตั๊ก นี่เรามาใส่บ่วงครับ บ่วงหนู เห็นบ่ครับ เห็นฮูมันบ่
เห็นครับ เห็น
ฮูหนู ฮูหนูครับ บ่แม่นฮูเธอ <laughs> เธอฮูเธอมันดี เก็บเขียบจังเลยนะครับเด้อ
คันแทครับผม
คันแทนาไง
เวลาวิธีการใส่ ครับ วิธีการใส่เราไม่ต้องใส่หน้ารูนะครับ
ครับ
เราจะดักสองทาง ทางเข้าทางออก
เราจะลัดทางมัน
โอเค ฮูหนึ่ง
ไหน
หากินหลายหม่อง
ประจำเลยหม่องนี้หม่องนี้ หลายโพด
การกดบ่วงด้วยครับ กดบ่วงนี้
ขออภัย
เราซื้อเบอร์ 12
ครับ
2 13 ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมใส่เบอร์ 13 ครับตัวนี้ หนู ลวดหนู เรดาร์หนู 13
บรรยากาศยามแลงครับ
ไม้ตะกรวด
อยู่บ้าน
ไม้ตะเกียบครับผม
บึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬครับ อันนี้บ้านผม เห็นไหมหลังคาบ้านผม <laughs> หลังสีฟ้า อากาศดีครับ อยากกลับมาแต่บ้านเนี่ยแหละ กลับมานอนนา นา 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 <laughs> อยู่คนเดียวมันเหงา มันจะมีเพลงพร้อมครับ สนับสนุนโดยรวงข้าวหรือเหล้าขาว โรงสุราหนองคาย
ประมาณนี้ครับ 2 เซนครับ
2 เซน
ห่างจากพื้นดิน
ครับ
เกี่ยวกับวิงนะครับ วิงไม่ได้ใส่
<laughs>
เดี๋ยวเปล่าควันก็ดีครับคุณ
อยู่หม่องไหน พัน พัน
ครับผมครับ
โอเคครับผม
ของหน้าผมก็ให้
<laughs> พาผมมาลักปลาพอดี <laughs> ตาม นายพรานเอาพามาลักปลาครับ <laughs> อย่าบอกแฮง อย่าบอกแฮง เขาจะได้ยิน เอาผู้ใดมาใส่นี่นะฮัม นี่ นี่ นี่
ไหนอ่ะ โอ้ เข้ามา
เข้ามาผู้ใด
มาดูกันแล้ว
เข้ามาไงครับ บ่แม่นเขาจะเอาไปกินแล้ววะ
นี่ดิ เอาว่ามันบ่ได้เนี่ย
บ่วง <laughs> เอา
เป็นนางงอยู่
มันก็จะไปสแต็กแดกห่าอะไรวะ
ท้าทายอำนาจปานนี้เนี่ย
ผู้ใดมันลอยเอา
ไม่หำวะ
ไม่หำเราใส่ผุนโซนผุน
บ่
โซนน้องอุดมผุน
ใส่บ่เป็น บ่ได้กินเด้นี่
เสียบเลย เสียบเลย
หักเลยครับ หักเลยครับ ก็เป็นการลักการขโมยกันครับ
<laughs> เอาเข้ามาเลยวะ
อ่อนโพดมาก็เลย
ดึงเข้ามาลงมาดู เข้ามาครับ เข้ามา วิถีชาวบ้าน วิถีอีสาน ใส่หนู ใส่บ่วง ตกแลงมา
โอ้ เหนือฟ้ายังมีหงส์เลยนี่ ครับ เหนือหงส์ยังมีมังกรเลยไหม ตายแล้วเนี่ย
แต่ก่อนนี่บ่หากินจังซี่เลยนะครับ นายพรานเฮา ดมกาว
<laughs> เออ เอาความจริงมาบอกเลย
ซุมื้อนี้กาวแพงเลิกแล้วครับ
เลิกแล้วครับ ผมเลิกแล้ว
เลิกไปแล้ว
ผูกเข้าไปเลยตัวพี่
แต่ก่อนก็มาแร่แท้แถดนำกันครับตะกี้ กับแอดมินนะ แอดมินนะ บรรยากาศครับ ใส่บ่วงหนูมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวติดตามผลงานครับ อย่าได้ใส่ อย่าได้ออกไปซื้อเนื้ออยู่นั่นเด้อ พี่ ดัก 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 พี่ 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 ทางลงอะ
เดี๋ยว
ฮูหนูแล้วครับ มันเป็นฮูบึ้ง ใหม่ๆ เลยครับนี่ ของแท้ ของแท้ ถ้ามันบ่ของบ่วงกับมื้ออื่นก็ฮู้กันเลยครับ
ผู้ใดมาใส่ก่อนเฮาอะ
ไม่ไฟบ่วะ
บ่นะ
ไม่ไฟเราบ่อยมากเลย ผู้ใดนี่
มันปลากับฮู้
ป๊อด ผู้ใดแตกอีหลีอยู่ มีแต่ขวยมันครับ ขวยหนู ขวยหนู ป๊อด
ขวยมันครับ
คัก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  ฮอยมันนั่นผู้ใด
มันเกี่ยวเขาครับ ฤดูกาลนี้
ครับ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่ได้กินข้าว น้ำแกงบ่ขึ้นได้ตักมันบ่
บ่ เดียว
โอ้ มันคือปีบางอย่างเนาะ ปีบางอย่างนี่ ได้นั่นเอาวะ สาปลาดุกได้หม่องนี่
เนี่ยหลังนึงพี่ ใส่สองเลยนี่ จำได้บ่นี่
ฮะ
หนึ่ง สอง
เออ จำได้
นี่เกี่ยวข้องนะครับ ข้องนี่ปลาค่อน
มันบ่ต่ำก็มาหาเอาปืนมายิงมันโลดมัน
หนึ่ง สอง สองหลัง
สองหลังบ่ บรรยากาศยามมื้อแลง บังลั่นบ่ได้ใส่ไว้ปะ
ใส่อยู่
เอามีดจะบ่เอา มีดนะ มีดเทียบบ้างเนาะ ฮะ บ่ บ่ เห็นแล้วครับ
มาดูครับ มาดู เป็นโศกเลยครับ ทางลงครับ ถ่ายทางลงเขาด้วยครับ นี่ครับ นี่คือทางลงของหนู
ทางลงบ่
นี่เลย ออกมาจากนี่เลย เห็นบ่ นี่ช่องมัน
คือหัวทางลงมัน
เอ้า ก็ได้เด้ มันพุ่งเห็นบ่ ลงมัน เดียว นั่นบ่
มอเตอร์เวย์มัน
เออ
มอเตอร์เวย์ทางด่วนของมัน
บ่เสียค่าโทรศัพท์ บ่ได้เสียค่าทางด่วน ใช่ ตำรวจที่จะจับ แล้วลงมารวยกันก็ได้
เออ เอา
5 หรือ 5 หรือ 10 นะ
มันเครือบักถั่ววะเนี่ยวะ
5 หรือ 10 พูดกับดาบสองคมบ่ได้หรอก บักเฟืองอะ ต้องพูดกับดาบสองคม เขาจะเขียนเนาะ
ขาดบ่ได้
บ่ได้คือเหล้าขาวครับ
<laughs> เหล้าขาว
สามนี่บ่น่าจะขาดนะครับนี่
อ๋อ ยา
แต่บ่แน่ครับ มื้ออื่นต้องลุ้นครับ หลังนี้ครับ ไม้ตะเกียบนี่แหละครับ เฮานี่ล่ะ ง่ายๆ คันคร้านเหลาก็ไม้ตะเกียบเฮา
<laughs>
ง่ายได้ยาก มักง่าย ง่ายๆ แต่ว่าหนูส่วนใหญ่มันสิบ่ขาดดอกครับ ถ้ามันถืก มันพอแล้ว
ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ลอยมานำแม่นบ่ครับ ไม้ตะเกียบนี่
ครับ
<laughs> ไม่เห็นพวง ไม่เห็นลักหนู <laughs> โอ้
เออ ง่าย ไอ้เข้าไป
ไอ้เข้าไปครับผม เอา เรามาเบิ่งกันชัดๆ
2 เซนครับ 2 เซน ห่างจากพื้นดิน มานี่ครับผม
โอเคครับ
ไม้
มัดไว้พร้อม อย่าลืม ปิดทางไว้ โอเค
เอาเงินยามครับ ถ้าติดตามครับผม ไปซื้อบ่ถึกละ
ห่วย
ไปท่านละ
นี่เป็นจะไปซื้อเนื้อเฝ้าไร่มากินบ่เฮ้ย <laughs> มื้อนี้ก็ได้ปลาหมึกกับตับหวานมาแล้วครับมื้อนี้
ท้องนี่สิ
อันนี้นาเพิ่นครับ นาเพิ่น เดี๋ยวนายพรานเฮาสิพาไปลักปลา <laughs> เป็นตัวอย่างที่บ่ดีเด้อครับ อย่าเลียนแบบเด้อครับเด้อ <laughs> การลักการนั้นบ่ค่อยดีปานใด เฮาลักบ่ได้ เฮาก็กินแซ่บกินนัว บ่ซื้อมันบ่แซ่บดอก มันต้องลักกิน <laughs> มันต้องลักกันปลาในหนองแล้วเอามากินก็แซ่บ
เอาเดี๋ยวมันก็บัง
เอาลองดู
หลัง หลังรอ ไอ้น้ำเลย
ชีวิตติดดิน ชีวิตอีสานบ้านเฮา เอานี่นายพรานสิค่ำแล้วดิ เปรี้ยวปากก็ได้ดิ หิวเหล้าแล้ว
ว่าเข้าไปครับ ผมเส้นมาเลยครับ ผมหนีคนเดียว
เอานี่ ซื้อสดได้ตัว เงินห้องอยู่คืออึ่งนี่ ซื้อเลขก็บ่ถืก แม่งอกออกคะแนน 664 โอ้ย ซื้อ 65 56 ออก 64 เนาะ
36 ไปใกล้จังไว้
64 เต็ง 6 บอกพอดีเลย บ่ฝันหยัง คาแต่เมา เต้นหมอลำ เต้นหมอลำ บ่มีเวลาฝันเลย
จำบ่ฝันเลย
เออ แต่ก็สุย
ฝันอยู่ จำบ่ฝันเลย
ผู้ใดถืกเลขไงวะ
บอกว่าแล้วข่อยฝัน
<laughs>
อันนี้ของว่าน่ะ
ตียังไงก็ถืก
เออ
โอ้ย อันข่อยฝันว่าอันอิหยังก็ แล้วบ่แม่นอันยายนั่นแหม ขายของอยู่ตลาดเฝ้าไร่แหม ที่เฮาไปเมื่อวานแหม อันอิหยังก็อัน งูสิงงานเข้าบ้าน บ้านเลขที่เจ้าเท่าใด 15 เจ้าได้ซื้อบ่
เออ
บ่ โอ้ย เสียดาย ยังคิดพ้อ มันก็คิดพ้อแม่นบ่
มันว่าบ่
เออ
เออ ว่า
ยายนั่นขาย
แล้วข่อยฝัน
ข่อยฝันว่าตีจังได๋ก็ถืก ออกมาล่ะ
ตายนั่นบ่เข้าไปนั่นล่ะ แม่นดอก ตีความฝันตีนี่ก็ตีถืก ว่านกก็ว่าหนึ่ง มันออกหกก็ว่าวิหก
<laughs>
วิหกไร้รัง
เออ
ว่าไปอีก นกกับวิหกนะ
<laughs>
นี่ก็ตีวิหกนะ
ไส่บ่วงหนู มีดของ มีรถวิ่ง ไอ้คุ้มครับ เฮาหากินสองทางมื้อนี้ จะมีปลาค่อนแล้วก็หนู
อะไรเนี่ยครับ ไอ้สุดท้ายแล้วคือแนวติ่งคิงบ่ได้ คือแม่นผักบุ้งครับผม
<laughs>
หอยนี่ยังติ่งคิงได้เด้ครับ
อีกะปูยังติ่งได้อยู่
ติ่งได้เบิด ผักบุ้งครับ
นี่เลยมองทางแล่นนี่เลย
นี่
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู
เอาเบิ่งดิ
พี่เบิ่งดู โอ้ เห็นบ่